สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมแล้วก็รับฟังรายการทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณและก็สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ผมได้มาพูดคุยกับพี่น้องผ่านรายการอุทยานคนดีอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ผ่านรายการเสียงวิทยุเสียงอิสลามนะครับที่เป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อทำให้พี่น้องได้รับความรู้มากมายนะครับถ้าพี่น้องเปิดฟังรายการก็จะเห็นว่ามีคณาจารย์มีใครต่อใครมาให้ความรู้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็มีหลายแขนงมีหลายศาสตร์ให้พี่น้องนั้นได้เอามาใช้แต่ทั้งหมดนั้นคืออิสลามครับทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตของเราจำเป็นสำหรับการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เพราะนั่นคืออิสลามที่เราต้องเอาปฏิบัตินั่นเอง ท่านพี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องของ ร้อยซุนนะห์นะครับที่ถูกละเลยถูกเพิกเฉยถูกหลงลืมนะฮะหรืออาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับก็ไล่เรียงมาอยู่ที่89แล้วล่ะครับนะค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับเพราะมันก็หลายตอนแล้วล่ะฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของอัลบุกะมินคอชยะติลละ อัลบุกะมินคอชยะติลละ การร้องไห้เนื่องจาก กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลัวในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนเคยร้องไห้หมดแหละครับแต่นี้ร้องไห้เนี่ยเพราะกลัวอัลลอฮ์นะ ถ้าร้องไห้เพราะกลัวมนุษย์ไม่ได้บุญนะต้องร้องไห้เพราะกลัวอัลลอฮ์ ที่ร้องไห้เพราะกลัวอัลลอฮ์นี่ก็แสดงว่ากลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษในความผิดที่ตัวเองได้ฝ่าฝืนได้กระทำถ้าอย่างเงี้ยเป็นคนดีนะ แต่ถ้าหากว่าไม่เคยร้องไห้เลยจากการที่ทำความชั่วและยังยิ้มร่าอยู่ยังมีความสุขกับการฝ่าฝืน ยังมีความสุขกับการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่เนี่ยแสดงว่า เต็มตัวได้นะขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการร้องไห้นะมินคอชยะติลละห์เนี่ยอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละซับอะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮ์ฟีซิลลิฮิเยามาลาซิลละอิลลาซิลลุ ที่บอกว่าคนเจ็ดจำพวกจะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ไม่มีร่มเงาอันใดอีกแล้วนอกจากร่มเงาของพระองค์ในวันนั้นดวงอาทิตย์เข้ามาใกล้ศีรษะมากจนกระทั่งว่า มันมีความร้อนเหงื่อที่ท่วมนะครับและเหงื่อที่ท่วมในตามความชั่วของแต่ละคนบางคนเท่าแค่ตาตุ่มบางคนหัวเข่าบางคนมิดเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ทั้งหมดเนี่ย คนที่ ปลอดภัยที่สุดก็คือคนที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ ที่เขาจะไม่ร้อนเขาจะได้รับการช่วยเหลือซึ่งมี7จำพวกตามที่หะดีษได้บอกเอาไว้ แต่ก็จะมีอยู่จำพวกหนึ่งที่ตรงกับหะดีษของเราหรือเรื่องของเราก็คือคนที่วะซากรอมินฮุม รอจุรุนซะกะลลอฮะคอลียันฟะฟาดัตไอนาฮู คนที่ รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ร้องไห้ อันเนื่องมาจากการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นี่แหละนี่คือสิ่งที่เป็นซุนนะห์หรือแบบอย่างที่บางทีเราก็ไม่ได้ทำทีนี้ไอ้การที่เราจะรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่งร้องไห้ได้เนี่ย เวลาก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เวลากลางคืนเวลาที่เงียบ เวลาที่ดึกสงัดเวลาที่หลายคนเขาหลับไหลพักผ่อนกันอยู่เราตื่นขึ้นมาตะฮัจญุดมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์มาสำนึกผิดมาทบทวนตัวเองมา ดูในสิ่งที่ตัวเองได้ปฏิบัติไปซึ่งเราต้องหาเวลาแบบนี้เหมือนกันนะฮะเราอย่าคิดว่าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยมันถูกไปซะทั้งหมดเปล่าหรอกบางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้หรือบางทีถ้าเรามานั่งทบทวนเราก็อาจจะเห็นข้อบกพร่องหรืออาจจะเห็นสิ่งที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเราจะได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขนี่คือวิธีปฏิบัติตัวที่มันจะทำให้เรานั้นได้รับประโยชน์นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนแปลว่าเรามีมลทินละ และถ้าหากว่าเรามาสำนึกผิดมาเตาบะห์ตัวมาร้องห่มร้องไห้กลัวว่าอัลเลาะห์จะลงโทษต้องจริงใจนะฮะด้วยความจริงใจเราก็จะได้รับการให้อภัยและก็จะมีการ มีความสุขนั่นแหละและจะรับการช่วยเหลือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการร้องไห้อันเนื่องมาจากกลัวการถูกลงโทษอันนี้ก็สำคัญนะครับ ถือเป็นแบบอย่างที่นบีส่งเสริมให้พวกเราได้ปฏิบัติกัน เรื่องต่อมานะครับเรื่องอัสซอดะกอตุนจาริยะห์ก็คือการบริจาคที่เราทำกันอยู่เป็นประจำและมันส่งผลให้กับชีวิตของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเพราะต้องอย่าลืมว่าเวลาเราทำความดีเนี่ยผลงานดีเนี่ยมันจะเห็นผลในโลกนี้ด้วย และถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ว่ามันจะต้องส่งผลในโลกหน้าด้วยก็คือ สิ่งเหล่านั้นจะไปส่งผลให้กับเราในโลกหน้าด้วยอย่างเช่นหนึ่งในนั้นก็คือซอดะกอจาริยะห์ การบริจาคหรือว่าสิ่งที่เราได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันก็จะมีผลกลับมาแล้วทำให้เราได้รับ การช่วยเหลือก็ดีหรือว่าได้รับผลบุญอย่างต่อเนื่องก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทีนี้ไอการทำความดีที่เราเรียกว่าเป็นซอดะกอจาริยะห์เนี่ยที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะครับก็คือว่าเมื่อคนคนหนึ่งนั้นได้ตายลงเนี่ยอิงกอตออา อามาลูฮูอิลลามินซาลาซินการงานทุกอย่างเนี่ยเขายุติแล้วนะ ไม่มีแล้วนะเราทำกลับมาทำอะไรอีกก็ไม่ได้แล้วไม่มีอะไรแล้วแต่มันจะมี3อย่างที่อัลลอฮ์ยังให้มันถึงเราอยู่ผลบุญยังถึงเราอยู่อิลลามินซอดะกอตินจาริยะตินเอาอิลมินยุนตะฟะอุบิฮิเอาวะลาดินซอลิฮินยะดอูละฮู รอวาฮุมุสลิมมี3อย่างเท่านั้นก็คือซอดะกอจาริยะห์ความรู้ที่เป็นประโยชน์และลูกที่ขอดุอาให้ลูกที่ดีด้วยนะฮะลูกที่ดีขอดุอาให้เราทีนี้ไอ้ซอดะกอจาริยะห์เนี่ยก็คือการบริจาคที่ คนอื่นเขายังได้รับประโยชน์อยู่เช่นเราไปบริจาคสร้างมัสยิดไว้คนก็มาละหมาดมัสยิดกันทุกวี่ทุกวันเลยเราก็รับผลบุญตรงนี้ด้วยเรา เอาไปบริจาคสร้างถนนหนทางเข้ามัสยิดหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่คนได้เดินทางสัญจรได้สะดวกนะไม่ต้อง เดินย่ำโคลนเลอะเทอะเราได้ผลบุญตรงนี้ด้วย หรือเราบริจาคสร้างโรงเรียนอันนี้ก็เห็นผลชัดเหมือนกันนะครับสร้างโรงเรียนสอนศาสนาสร้างโรงเรียนสอนอัลกุรอานคนก็ไป เรียนกันอยู่รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับคนนี้รุ่นนี้จบไปรุ่นใหม่มารุ่นนี้จบไปรุ่นใหม่มามันเราตายไปตั้งนานแล้วผลบุญก็จะถึงเราด้วยนี่แหละครับถึงบอกว่าซอดะกอฮ์ยาริยะนี่ช่วยเราได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องอย่าเป็นคนตระหนี่ มีโอกาสทำนะครับทำบุญไปเยอะๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาเขามีขอบริจาคก็ใส่ไป100 200ก็ว่ากันไปไม่ต้องคิดเยอะฮะถ้าคิดเยอะใส่ให้เยอะนะครับถ้าคิดไม่เยอะก็ใส่ไปแล้วสัก100นะครับ หรือถ้าเราจะฝึกให้เกิดความเคยชินว่าเอาละวันนี้เรามีน้อยเราบริจาคแค่นี้ไปมัสยิดในแต่ละสัปดาห์ก็ได้นะวันศุกร์ไปมัสยิดที่หยอดค่าน้ำค่าไฟเขา สัก20 บาท50 บาท เราก็ทำเป็นประจำอย่างนี้แหละครับ จนกว่าว่าเราได้รับผลได้รับริสกีหรือว่าได้รับ ปัจจัยยังชีพมากขึ้นแล้วเราก็ค่อยทำให้มากขึ้นแต่เป็นการฝึกเราในเบื้องต้นเห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่จะช่วยและก็ยังประโยชน์ให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนั้นซอดะกอฮ์ยาริยะห์ลองทำกันนะครับประการต่อมาคือบินาอุลมาซาญิดการสร้างมัสยิด สร้างมัสยิดก็ มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะถ้าหากว่าเราจะสร้างคนเดียวเนี่ยเพราะมัสยิดมันต้องใช้หลายล้านแหละครับยังไงก็หลายล้านแต่เอาว่าเรามีส่วนร่วม ในการสร้างมัสยิดเขามาขอในการต่อเติมเสานั่นเสานี่ต่อเติมห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นส่วนประกอบของมัสยิดเนี่ยที่มัสยิดเขาเอามา ให้คนได้ใช้ประโยชน์เนี่ย เราก็ได้ผลบุญด้วยเราก็ได้ผลบุญด้วยและสิ่งที่ เป็นสัญญานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมาบอกเนี่ยมันบานามัสยิดัน กอละบุกัยฮะซิบตุอันนะฮูกอละ ยับตะกีบิฮิวะจฮัลลอฮ์บานัลลอฮุละฮูมิสละฮูฟินญันนะห์ ความหมายโดยสรุปก็คือว่าใครก็ตามที่สร้างมัสยิดเนี่ย สร้างมัสยิด มีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์นะฮะบอกแล้วการงานมันต้องอิคลาสก่อนนะครับมีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบานัลลอฮุละฮูบัยเอาไบตันฟินญันนะหรือมิสละฮูฟินญันนะก็คือสร้างอัลลอฮ์จะเตรียมที่พำนักสร้างที่อยู่ของเขาไว้ให้ในสวนสวรรค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา มีโอกาสในการที่จะช่วยทำนุบำรุงมัสยิดนะครับสร้างมัสยิด ต่อเติมมัสยิดซ่อมแซมมัสยิดทำเถอะครับทำเถอะเพราะทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ใช่ความสูญเปล่าอย่าไปคิดเยอะอย่าไปตระหนี่นะครับอย่าไปคิดว่าเงินที่ให้ไปมันจะหมดเก็บเอาไว้ไม่แน่หมดนะฮะแต่ถ้าให้ไปมันคือเสบียงของเรานะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสทำกันประการต่อมาครับ อัสซามาฮาฟินบัยวะชิรอก็คือ การ มีความเมตตาในการซื้อการขาย ก็คือให้มันมีการซื้อขายที่ง่ายๆนะครับอารมณ์อร่วยกันนั่นแหละอย่าได้ค้ากำไรเกินควรนะครับมีโอกาสก็ ตอบแทนกันแถมบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับ คือต้องอย่าลืมว่าเราขายของเนี่ยเราหวัง กำไรอยู่แล้วแต่มากไปกว่านั้นคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ด้วย ขายของได้กำไรอยู่แล้วเพราะว่าขายคงไม่มีใครซื้อมาแล้วขายในราคาต้นทุนหรอกครับมันขาดทุนใครจะซื้อมาล่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราขายก็อย่าค้ากำไรเกินควรนะครับไม่เอาแบบบางคนเขาซื้อมาราคาถูกๆนะแต่ขายอย่างแพงอย่างเงี้ยกำไรเกินควรสุดท้ายแล้วไอ้คนซื้อก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้มันก็เลยต้องขโมยซะเลยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาอีลุงตุงนางในทีนี้เพราะฉะนั้นเวลาซื้อขายเอาแบบ อารมณ์อร่วยกันนะครับแล้วอย่าคดโกงกันอย่าโกงตาชั่งนะที่สำคัญอย่าโกงตาชั่งวัยรุ่นลิ้นมุตัฟฟิฟีนนะฮะอย่าโกงตาชั่งอย่าชั่งตวงไม่ครบอัลลอฮ์สาปแช่งนะครับว่าความวิบัติจะมีแด่คนที่ชั่งตวงไม่ครบ เวลาไปซื้อเขาเราจะเอาให้ครบเวลาขายเองแล้วก็ขาดแหว่ง ได้ไม่ถึงกิโลอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มีเยอะนะในการค้าขายของคนในปัจจุบันมุสลิมทำแบบนั้นไม่ได้นะครับอย่ามาคิดเลียนแบบเขาในทางที่ไม่ดีอย่าไปคิดว่าเขาทำกันทั้งตลาดไม่ทำได้ยังไงล่ะก็เขาทำทั้งตลาดก็เขาไม่ได้กลัวอัลลอฮ์แต่เรากลัวอัลลอฮ์เราจะไปทำกับเขาได้ไหมล่ะก็ไม่ได้พยายามนึกอย่างนี้ครับแล้วริสกีเนี่ยอัลลอฮ์ให้แล้วอย่าไป เปรียบเทียบ ในลักษณะที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ประการต่อมาครับอันอิซาละตุนอาซาอานิตตอรีกหรืออิมาตะตุนอาซาอานิตตอรีกเอาสิ่งที่มันเป็นอันตรายออกจากถนนหนทางอย่ามองธุระไม่ใช่ให้มีจิตสาธารณะนะเราต้องฝึกเป็นคนที่มีจิตสาธารณะเห็นอะไรก็ตามที่เป็นอันตรายเห็นไม้เสียบลูกชิ้นเห็นเศษแก้วเห็นเศษมีดคัตเตอร์อะไรที่มันตกหล่นอยู่ก็เอาเก็บทิ้งให้เป็นที่เป็นทางให้ดีนะครับใส่ถุงผูกมัดให้ดีเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับคนอื่นเขาเห็นไหมครับอิสลามสอนกับเราแบบละเอียดอย่างนี้เลยนะว่าเราต้องสนใจคนอื่นเขาอยู่คนเดียวไม่ได้นะฮะเราอยู่กับสังคมเราก็ต้องแคร์สังคมต้องพึ่งสังคมต้อง ช่วยเหลือกันนะครับอย่า มองข้ามความสำคัญของกันและกันนะครับ ในหะดีษของท่านนบีท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกอย่างนี้อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลกล่าวว่าไบนะมารอจุลุนยัมชีบิตอรีกินวะญะดะ กุสนะชาวกินอะลัตตอรีกฟะอัคเราฮูฟะชะกะรัลลอฮุละฮูฟะฆอฟะรละฮู ครับท่านนบีบอกว่าในขณะที่คนคนหนึ่งเนี่ยเดินเดินเดินไป แล้วปรากฏว่าไปเจอไอ้กิ่งไม้ที่มันมีหนาม กิ่งไม้แล้วมันมีหนามเหยียบเข้าไปนี่ก็เลือดเหมือนกันนะครับ ฟะอัครอฮูก็เอาออกซะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณเขา และอภัยโทษให้กับเขา เพราะอะไรเพราะเขาเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์เราเองก็เหมือนกันนะฮะต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์นะฮะอย่าทำตัวเป็นปัญหาของสังคมอย่าทำตัวเป็นภาระของคนอื่นต้อง ช่วยเหลือคน โดยทั่วไปนะครับนั้น ไม่อย่าคิดว่า ทุกคนจะต้องให้กับเราเราจะต้องคิดว่าเราให้อะไรกับสังคมบ้างนะครับเราให้อะไรกับคนโดยทั่วไป อย่าคิดเอาแต่ได้นั่นแหละครับ นั้นอิสลามสอนเห็นไหมนี่คือสุนนะแบบอย่างนบีเลยนะครับที่อาจจะถูกมองข้ามด้วยซ้ำนะฮะ ต่อมาคือการทำซอดาเกาะห์ซอดาเกาะห์คือแปลว่าบริจาคท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกอะกอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันตะซัดดะกะยะอดิลุตัมเราะตันมิน กัสบินฏอยยิบินวะลายักบะลุลลอฮ์อิลลัตฏอยยิบ ฟะอินนัลลอฮะยะตะกับบะลุฮาบิยามีนิฮิซุมมะยูรีฮาลิซอฮิบิฮิกะมายูร็อบบิอะฮะดุกุมฟัลวัตตันฮัตตาตะกูนะมิสลันญะบัล นั้นใครก็ตามนะครับใครก็ตามที่ บริจาค ผลบุญของการบริจาคมันจะเป็นทวีคูณมันจะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไอ้การบริจาคเนี่ยต้องลายักบลุลลอฮ์อิลลัตฏอยยิบอัลลอฮ์จะไม่รับนอกจากสิ่งที่ดีนะจะเป็นการบริจาคเพียงอินทผลัมเล็กๆก็ได้แล้วมันเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นเขานะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้นะครับอัลลอฮ์ก็จะให้ผลบุญในการที่เราได้ ช่วยเหลือหรือว่าบริจาคแต่ว่าการให้หรือการตอบแทนของอัลลอฮ์มันจะเพิ่มเป็นทวีคูณมันจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องอย่าลืมว่าต้องเป็นของที่ดีของที่ฮาลาลไม่ขโมยเข้ามานะฮะเอาของขโมยเข้ามาบริจาคเหมือนกับที่เราได้เห็นในภาพยนตร์นะเป็นพวกโรบินฮูดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับคือ เราต้องเอาของดีไปบริจาคเพราะอัลลอฮ์ไม่รับนอกจากของดีเท่านั้นอัลลอฮ์จะไม่รับนอกจากของดีวันนี้ถ้าหวังผลบุญหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ควรที่จะต้องเอาของดีๆมาสู่การบริจาคนะครับประการต่อมานะฮะสุนนะต่อมาคืออันอิกซาดมินันอามานอัสซอลิฮะฟีอัชริซินฮิจญะห์การทำความดีให้เยอะๆนะครับในช่วงของ10วันซินฮิจญะห์อันนี้เนี่ยอยู่ในเดือนซินฮิจญะห์นะครับซึ่งเป็นเดือนที่12นั่นแหละของปฏิทินอิสลามเป็นเดือนที่มี การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเป็นเดือนที่หลายคนได้ไปทำฮัจญ์ ซึ่งในช่วง10วันแรกเนี่ยนะครับก็จะมีผลบุญมหาศาลเลยทีเดียวหะดีษก็จะมาให้ความสำคัญว่าดวงอาทิตย์ที่ขึ้นในช่วง10วันนี้คือดีที่สุดนะครับมา แต่ส่วน10คืนที่ดีที่สุดก็คือ10คืนในเดือนรอมฎอนนะที่เราถือว่าเป็นค่ำคืนที่มีไลลาตุลกอดอยู่ด้วยนั่นเองแต่ว่า10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือโอกาสที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นจะได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเพราะนบีบอกว่ามันอามาลุฟีอายามิ อัฟดะลุมินฮาฟีฮาซิฮิยะนีอายามินอัชกอลูวะลันญิฮาดกอละวะลันญิฮาดอิลลารอจุลุนคอรยะบิ ยุคอติรุบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญะบิชัยอิน ท่านนบีบอกว่าไอ้10วันเนี้ยไม่มีการงานอะไรที่จะดีที่สุดแจ๋วที่สุด ประเสริฐที่สุด ซอฮาบะห์ก็ถามว่าแม้กระทั่งญิฮาดใช่ไหมท่านรอซูลแม้กระทั่งการญิฮาดหรือท่านรอซูลท่านนบีบอกว่าใช่แม้กระทั่งการญิฮาดเว้นแต่ว่าเขาออกไปแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ได้กลับมาอีกเลยพูดง่ายว่าไปตายชะฮีดนั่นแหละถ้าอย่างนี้โอเคการตายชะฮีดดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าหากว่า กลับมีโอกาสกลับมานี่ ถือว่าผลบุญก็ยังได้น้อยกว่าการปฏิบัติคุณงามความดีหรือทำอิบาดะห์ในช่วงของ10วันแรกของเดือนซิลฮิจญะห์ ท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับกับการที่เราใส่ใจแล้วก็สนใจกับซุนนะห์หรือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการต่อมาครับก็คืออันนะฮยุอันไอยุฮัดดิซันมารอุบิกุลิมาซามิอะนบีห้ามนะครับห้ามพูดทุกเรื่องที่เราได้ยินมาบอกแล้วว่าได้ยินอะไรมาก็แล้วแต่พยายามกลั่นกรองก่อนที่จะพูดอย่าพูดทุกเรื่องนบีเตือนเอาไว้นะครับว่ากะฟาบินมารอีอิสมันไอยุฮัดดิซะบิกุลิมาซามิอารอวะฮุมุสลิมเป็นบาปที่เพียงพอแล้วกับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยพูดทุกเรื่องที่ได้ยินเราอาจได้ยินมามีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่เราก็ปล่อยผ่านไปหมดเลยนะพูดทุกเรื่องเลยมีอะไรก็พูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับอันไหนที่เป็นประโยชน์กับสังคมพูดเถอะแต่อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์ก็เก็บไว้บ้างได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้สังคมเกิดความน่าอยู่นะมีงั้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเรามีความผิดนะครับ ประการต่อมาครับ การที่เราใช้จ่ายไปเนี่ยให้เราหวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นพ่อบ้าน มีหะดีษนะครับเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เนียดเพราะเราถือว่ามันคือหน้าที่เช่นพ่อบ้านให้เงินคนในครอบครัวให้เงินภรรยาให้เงินลูกๆให้คิดว่าเราให้เนี่ยเราหวังผลบุญด้วยอย่าไปคิดว่าให้ไปอย่างนั้นแหละก็ให้ไปเพราะเรามีหน้าที่ให้ไม่ใช่นะครับให้เราเนียดให้เราหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยมีหะดีษของท่านอิบนุอบีมัสอูดนะครับ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่า อินนัลมุสลิมอิซาอันฟะกะอะลาอะฮลิฮินะฟะกะตันวะฮุวะยะฮตะซิบุฮากานัตละฮูซอดะกะรอวาฮุมุสลิม ท่านนบีบอกว่าเมื่อมุสลิมเนี่ยได้ให้นะฟะกะกับคนในครอบครัว ให้คิดว่านะฟะกะนั้นน่ะ เป็นการทำซอดะกอด้วยเขาก็ได้บุญด้วย คือให้เราคิดแบบนี้ให้เราคิดแบบนี้แล้วเราจะได้บุญสองแบบเลยทีเดียวแน่นอนฮะหน้าที่ก็คือหน้าที่แต่ให้คิดว่ามันคือซอดะกอด้วยเราจะได้ผลบุญในส่วนนี้เพราะนบีสอนให้เราเป็นผู้ที่ หวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ <coughs> และประการสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายเลยนะก็คงจะเป็นเรื่องสุดท้ายของหัวข้อหลักของเราด้วยเหมือนกันนะครับอัลมุดาวะมะอะลันอามัลิศซอลิฮ์ วะอินกอลละการทำงานที่ทำอยู่เป็นประจำแม้ว่างานนั้นจะเล็กน้อยก็ตามท่านพี่น้องครับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่อัลลอฮ์สั่งและให้เราปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติต้องปฏิบัติเป็นประจำแต่สิ่งใดก็ตามที่เราทำเพียงเล็กน้อยแล้วเราทำเป็นประจำสิ่งนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยเพราะหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อะดวะมูฮาวะอินกัลลามีคนมาถามท่านนบีนะครับอายุนอามัลอาฮับบุอิลัลลอฮ์งานอะไรที่อัลลอฮ์รักที่สุดนบีก็บอกอัดวะมูฮาวะอินกัลลางานที่ท่านทำเป็นประจำแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามวันนี้เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นงานที่ดีแล้วเราทำอาจจะไม่ได้มากมายอะไรจะเป็นการนมาซเป็นประจำตะฮัจญุดดูฮา อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือบริจาคเล็กๆน้อยๆเป็นประจำทำอยู่เป็นประจำและให้เนียดว่าเรารักษาแบบอย่างของนบีเอาไว้และอินชาอัลลอฮ์ครับเราก็จะได้ผลบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลบุญในเรื่องของการทำเป็นประจำด้วยเหมือนกันท่านพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับซุนนะห์หรือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ในหัวข้อร้อยซุนนะห์ที่ถูกหลงลืมของเรานะครับก็คงต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์ครับในครั้งหน้าจะพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม